พี่น้องเนาะ ปลาคอมาใช้อันนี้ <laughs> โหปลาคอน้อย อ่า เบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้ยตัวนี้ปลาคอตัวนี้เนาะ ใหญ่และสำ สำขาผู้ ขาไก่ขาไก่ <laughs> ใช่น้องใจเอิงเด้อ ปลาเค็ก
แหละมีแต่ลืมมาเขาเลย
ค่อยตื่นแต่เช้าเรียกอะไร
จะสิให้อันได้เลี้ยงบ่
ใช่เนี่ย
อืม
ฮะ
เออ
อ่าจ้างอะเด้
แน่บาทนี่
จะจ้างอะเด้
เออ
จ้างกูให้กี่พัน
พอบัวอยู่กี่วะ เจ้าเจ้าเจ้าจะได้ตะกี้ซะ เออ เอาจะกีบห้ากีบบ่มีมีแต่ใบชิบขึ้นไป
อืม ไอ้ดอกอีกบ่เกินมื้อสองมื้อก็แล้วล่ะไปจักอันนี้เนาะ บ่เกินมื้ออื่นก็คือว่าจักแล้วเบิดแล้วไปจักมันไปเก็บสีซื่อ กับสีประตูใหญ่นี่ก็ท่าแม่นบ่ อืม
มันชอบหนึ่งแน่มันสอนได้ทำนี่ท่อนเดียว
เอา
ทำนี่
เอ้ยสอบหนึ่งได้เอ็นท่อนท่อนครึ่ง
โดย
เอ
นี่ฟังมันจะจะจะท่อน
อ
มันหนา
อืม อ่ะ เปิดภาพมาพี่น้องเนาะ อ่าต่อ พอลมออกแล้วพี่น้องเนาะ เริ่มหนาวเข้ามาอีกแล้วพี่น้องเอ้ย อ่าอันนี้ก็วันที่สามของเดือนตุลาคมพี่น้องเนาะ ใกล้สิเบิดปีแล้วพี่น้องเอ้ย อ่ามื้อนี้ก็เริ่มลมหนาวพี่น้องเนาะ เริ่มหนาวมาแล้วพี่น้องเอ้ยแต่มื้อวานซืนนี้เนาะตั้งแต่มื้อ อ่าพายุเข้าพี่น้องมื้อวันที่หนึ่งเนาะเมื่อวานนี้ก็เริ่มหนาวมาเลยพี่น้องเอ้ย อ่าจักสิหนาวได้จักมื้อแล้วก็จักฝนสิตกอีกจักมื้อพี่น้องเนาะ คือว่าเบิดเลยเบิดเลยแล้วบ่ฝนนี่เนาะก็แนวว่าเลย เบิดแล้วก็คือสิหน้าหนาวเข้ามาแล้วป่านนี้พี่น้องเนาะ เอ้า จั่งใดกะพี่น้องเนาะ อ่า ได้ก็อย่าพี่น้องเอ้ยเนาะ หน้าหยังก็คือเก่าหั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเฮาก็ใช้ชีวิต คือเก่าพี่น้องเอ้ย อ่าแต่ก็รักษาสุขภาพแหน่เด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่าบางคนก็ อ่าอยู่ ทางประเทศไทยหรือว่าต่างประเทศเพิ่นก็หนาวแล้วบ่พี่น้องเนาะทาง อ่า ทางลาวนี่ก็เริ่มหนาวแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะเอ้า ก่อนอื่นเบิดก็กราบทักทายสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็สบายดีป้าลุงเบิดสุผู้สุคนเด้อเนาะพบพ้อกับช่อง YouTube น้องตู้ไซปันสุขอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็พบเจอกันอีกคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ยก็อยู่เฮือนแม่จอน เด้อพี่น้องเด้อเนาะ อ่าทีแรกว่าสิเข้าไปหาน้องปลาจีนพี่น้องเอ้ยพังเบิ่งเนาะ อ่าเพราะว่าคะแนนว่าเข้าไปมื้อนี้ก็ เป็นมื้อวันพฤหัสพี่น้องเนาะ <coughs> จักน้องเพิ่นไปโรงเรียนหรือบ่คือว่า บางในใจก็อยากไปหาหาวันเสาร์วันอาทิตย์จั่งสิไปพี่น้องเนาะก็มี เอฟ ซี เพิ่นมีมาบอกอยู่แนะนำมาอยู่หลายคนอยู่พี่น้องเนาะอ่าน้องตุไซก็เคยไปพี่น้องเนาะเคยไปกับไอ้ตุซิด อ่าตั้งแต่หลายเดือนและ สองสาม เดือนก่อนพี่น้องเนาะเคยไปซอยเรือเพิ่นอยู่พี่น้องเอ้ยเอาข้าวเอาน้ำไปให้เพิ่นเนาะ อ่าถ้าไปติดตามมาไซมาต่อก็คือสิฮู้พี่น้องเนาะ อ่าโธ่ เอ้าอิหยังบาดนี่ปลามาแต่ไสนี่โอ้ ปลาหยังอันนี้ โอ้พี่น้องเนาะ ปลาขอมาไสอันนี้ <laughs> โอ้ปลาขอน้อย อ่า เบิ่งเบิ่งเบิ่ง โอ้ย โอ้ยบ่ทันซ้ำ <laughs> เออ โอ้หลายตัวดีได้นี่ <laughs> สองสามตัวผมมาแต่ไซเด้เนาะ อืมตัวนี้ ตัวนี้ปลาคอตัวนี้เนาะ ใหญ่และสำ สำขาผู้ ขาไก่ขาไก่ <laughs> ใช่น้องใจเอิงเด้อ ปลาเค็งบ่ปลาเค็งกับปลาคอ <laughs> เอาพี่น้องไอ้เนาะ เออนั่นแหละเขาก็กำลังออก อ่าปลาก็เริ่มบืนพี่น้องเนาะ แม่นว่าเริ่มบืนดอกมันจนสิเบิดแหละพี่น้องไอ้เนาะนะเพราะว่ามันพ่นมันก็สิเบิดเลยเด้พี่น้องไอ้เนาะ อ่าปลาก็ เริ่มเบิดแล้วพี่น้องไอ้ข้าวใหม่ข้าวใหม่ปลามันผู้ใหญ่เพิ่นเว้าเนาะ อืม วันนี้มันก็ ข้าวก็ใกล้สิสุกเบิดแล้วพี่น้องไอ้เนาะ อ่าก็จะมาออกเบิดแล้วพี่น้องข้าว เดี๋ยวไปแทงใดก็เป็นหมากเบิดแล้วพี่น้องเนาะ อ่าเถอะ เบิ่ง เบิ่งทางนี้น้องไอ้เนาะคือว่าเห็น ทางบ่าวเวียงเพิ่น อันซื้อท่อซื้อหยังมาพี่น้องเนาะ อืม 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 เว้นโตสำคัญเลยเนาะพอได้อันแกงนี่ <laughs> อืม ตัวน้อยก็ได้เนาะ พอได้เห็นแบบป่นพอได้แกงนี่นะว่ะ <laughs> อืมแหกับทรายเพิ่นก็มาส่งแล้วพี่น้องเนาะ แนวละเครื่องรถแจ็คอันนี้เนาะ อืม ให้บ่นานเกินรอเนาะ ห้องน้ำเอื้อยแม่จอนก็คือสิได้เฮ็ดคือกันพี่น้องเอ้ย อ่าพาพี่น้องย่างมาเบิ่งหอหมอฮ้อนพี่น้องเอ้ยเนาะ เด็กน้อย ห้องน้ำโอ้ คุมห้องน้ำเพิ่นทอก็เอามาใส่เรียบร้อยพี่น้องเนาะ อ่า วานนี้เห็นกบจักได้หรือบ่วานนี้พี่น้องเนาะ เพราะว่าเพิ่นดูดน้ำออกยามันออกมามันน้ำเด้พี่น้องเอ้ย อ้าน้ำมันจะใส่อีกกันนี่เนาะ อืม สามท่อหกท่อพี่น้องเนาะ ถ้าจะเฮ็ดแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย เอ้าพี่น้องให้ได้อยากก็ดีใจนำเพิ่นเนาะ อ่า พาไปเบิ่งกันแม่จอนก่อนเนาะข้างนอกเพิ่นเฮ็ดเวียก บ่มื้อนี้พี่น้องเอ้ย น้ำมาแต่ไสเด้น่ะเนาะคือว่า ดูดออกเบิดแล้ววานนี่
น้ำในน้องเขาแหละ
เออน้ำมันซึมออกมา
แม่น
โอ้
น้ำในน้องเขาเต็มอยู่
บัดเฮ็ดนี่ตักออกอีกแล้วเนาะ
บ่ได้ตักหรอวะ
ฮะ
บ่ได้ตักหรอวะ
สั่งว่าบัดเพิ่นเฮ็ดเพิ่นก็คือสิไปตักแรกกันได้ว่ามันมีอะนะ นี่ตักออกเบิดได้ตัก
ของเฮาบ่ได้เทพื้นเลย ถ้าเฮาเทพื้นแล้วแปลว่าคันเว้าอันมันบ่ดีอาจมมันบ่อยากละลายหั้นนะ
เออ โอ
มัน้แปลแปลว่าน้ำดูดลงไปแล้วแปลว่ามันแห้งเลยยามมันแล้งมันก็แห้งเลยเด้
โอ้
เฮ็ดในบ้านนี่เขาเทพื้นน่ะบ่แล้วแล้วน้ำเต็มตลอดเลยแล้วได้จูบบอกว่านี่นะมีบะมีอันหลังคาเฮือนนี่เฮือนน่ะคือสิแม่นเฮือนไผแหละลืมแหละ
เนาะ อืม
คันเฮาบ่ถมเลยคันเฮาบ่เทพื้นนี่แปลว่าน้ำนี่มันแห้งแล้วแห้งเลยนะ
โดยแต่ว่าห้องน้ำแม่จอนเพิ่นก็ยังตักได้บัดเพิ่นเฮ็ดหั้นนะแต่เพิ่นบ่ได้เทพื้นนะเพิ่นตักออกให้เบิดหั้นนะ
เออ ญาติเขาเลยนะ
เออ สูตรไผสูตรมันเนาะจักเนาะ เออเอาบัดนี้ไปเบิ่งทางเฮือนก่อน
โดย
ไป ชวนน้องจอยไปหาเลาะการปลาเจ้าก็ได้อีกจักอันนี้เนาะ อ่าเท่าพี่น้อง ลักหัวก็แล้วเรียบร้อยพี่น้องเนาะ อ่า โอ้ลืมพี่น้องเอ้ย ขุบปลาเมื่อกี้นี่เอามือมาลูบหน้าตัวเองบาดนี่เช็ดรถ โอ้ย สิวให้ขึ้นพี่น้องเอ้ยเนาะหน้าให้เงินตอนนั้น ลืมไปกินลงนะพี่น้องเอ้ย เอา มาเบิ่งทางนี้บาดนี้เนาะ อ่ามื้อเช้านี้เห็นแม่จอนเพิ่น เมียนเฮือนพี่น้องเอ้ยปัดเมียนเฮือนเนาะ โอ้ทางพ่อแก้วเพิ่นฮักก็มามื้อนี้เนาะ โอ้ มาสวยกว่าข่อยอีหลีมื้อนี้ อื ม ได้หยังเด้มาตอนข่อยมื้อนี้เนาะ เอาคันใด อืมเบิ่งพอแก้วขึ้นมาดีเนาะ โอ้ว้าซื้อซีนมาผ่าข่อยเลยนะเนาะ โอ้ทหารมาใช้นี่สบายดีเด้อ อ่าซีนหยังอะนะซีนคือปลาหมึก โอ้ ได้ปลาหมึกมามื้อนี้ อ๋อเสียดให้กินมามา <laughs> ยังบ่ได้กินข้าวซำไดนี่ <laughs> อืม แหมกระเบิดพี่น้องเนาะ
เครื่องในตอนนี้คือ คือทำบอลนั่นมันเป็นเครื่องกระทะ
อะไรนี่เลย
อืม แหมก็สิเบิดแล้วกองนี่เนาะ
เสาเนี้ยออกยังไม่ได้โตคือกับ โตคิด เออเปิดมาเอา
จ้ะ จ้ะ
ราคาเลยคานั่นนะเดี๋ยวที่จะว่าแต่ง่ายเช้ามาอยู่หันกันดอกไม้มาใช้
จ้ะน้อย
อันบอกอันครับ
อืม
ว่าคนเว่าเว่าเว่ามาที่ลายก็ได้ว่า เอามัน อยากเลือกเอามาพี่เอาบ่แท้เจ้าของบอกว่าให้เอา มาพี่เนาะตอนนั้น เราบอกว่า
ยังไม่เข้า
ขยาย เออ
อืม ทานกินข้าวแล้วบ่น้องจอยบ่นี่
กินเลย
ได้หยังกินเช้า
กินโคไข่
โคไข่
โดย
ขั่วไข่เป็นโคไข่ โอ้ย อืม
เป็นยังมีมีมีหลายคนมาสวนนี้แล้วกัน อันนี้ ว่าพวกว่า ว่าน้ำเนี่ยบอกเลย
เอา
ลมเป็น
เออ เอ
อืม
เออ เออ ไอ้กองนี่พอดีเบิดได้กองนี่เนาะ
เรื่องเรื่องเท่านั้นแหละ
เออ ตัวนั้น
พออยู่บ่แห่นี่เนาะ
พอพอยังลายได้เฮอยู่หันมันต่ำได้เพิ่นให้
เออ คันคันว่าพอก็คือว่าเพิ่นว่าอยู่นั่นก็มีเนาะ
อยู่พุ่นก็มีอยู่เฮือนเป็นเฮเพิ่นเพิ่นเขายืมไป
อ่า ยิน
ก็เจ้าอยู่กับกุ๊กขามอ่ะ
อ่า
ถามเพิ่นนะก่อนนะสวัสดี
ว่าก็เจ้ากุ๊กขามก็มีว่ะ
บ่ เออคันว่ามันบ่พอก็อยู่เฮือนหลังนี้บ่เฮือนหลังฟ้านี่เนาะ
บ่พอกุ๊กขามก็มี
<laughs> ก็คามก็มีเนาะเออหลายบอนอยู่แห่ก็หลายกองอยู่บ่ยากดอก <laughs> เออเอาโลด
บ่พอเรารอดเอาไม่ได้เนาะ
ได้ก็มีอยู่เฮือน
<laughs> เอาโลดแต่ตัวนั้นได้ซื้อได้ตัวนั้น <laughs> ตัวนี้คือสิบ่ได้ซื้อตัวนี้
บ่ซื้อกับมึงนะที่ชายเฮือน
<laughs> พอแก้วเพิ่นเอาหยอกก็ซื้อ
พออยู่แล้ว
<laughs> เออ
พอ คือเราก็จะเบิดแล้วยังเดือดที่สี่สอบ
อืม
สอบเนาะ
โดยจังแรกคะแนนมันว่าเทอ้อมเบิดเลยนี่บ่พอแท้
เออ มันแห้งแล้วแม่
เออเฮ็ดคือคนบ่ได้กินข้าวนี่เนาะกินนี่โอ้ย
หากินว่า
หากิน หากินข้าวอิ่มว่ะ จะว่าบ่มีแห้งบ่จักมันบ่ได้กินของแซ่บเด้
เดี๋ยวมาเขาอีกแล้ว โอ้ย ได้เลี้ยงเขามาเขา
<laughs> เอา
ว่าเพิ่งเพิ่งไม่มาเขา
เลี้ยงเขาเนี่ยไม่ได้เรื่อง
เกี่ยวกับ
ไม่ใช่
มาเรียกเศร้าอยู่
อ่า
ไม่ได้แหละไม่ได้เรื่องมาเขาเลย
จะสิให้อันเอ้ยเลี้ยงบ่
เงี้ยบ่
อืม
ลุงนายจ้างเขามาเขาเด้อ
เออแน่บาดนี้
หนึ่งเขาเรียบร้อย
จะจ้างเหรอเนี่ย
จ้างก็ให้ตีกัน
พอบัวอยู่กี่วะ เจ้าเจ้าเจ้าจะได้ตะกี้อ่ะ เอาจะกีบห้ากีบบ่มี แต่ใบชิบขึ้นไป ใบเขาให้ใบหาพันเนาะ
อ่า
ใบพันได้ยกใบกล้วย ไอ้ใบกีบน่ะยอม
มาไว้ที่คอยมัน
ว่าเขาจะได้หากีบสุดท้ายหาได้บ่เงินกีบ
ห้ากีบ
เอาแต่เงินใบกีบ
โอ้ย หามาใส่แค่มาห้าบาทกันยังหายากเลยเนาะ
หน่อย
หากีบเขาหักชื่อเดี๋ยวนี้แพง
เออห้าบาทก็ยังว่า จักสิไปเอามาจะใช้คันบ่ไปไทยผู้เนาะ
เห็นเห็นใบพันกีบก็ยังหายากแหละ
เออ
ใบห้าพันสิบพันคืออยู่
ซื้อทำไมมาแกงเนี่ย
บ่อยาก
บ่อยากแล้วเพิ่นมีปลาหมึกปลาหมิกเลยเด้เพิ่นบ่แค่หน่อไม้แล้วบาดนี้ว่า เพิ่นบ่กินแล้วของป่าเพิ่นกินของทะเลแล้วบาดนี้
มันผิดก็พยาธิความดันแน่
เออ อืม
เยี่ยมเบิ่ง
อืม
บ่มาช่อยเลยเนาะ
ช่วยให้กำลังใจเด้
ให้กำลังใจก็พอแล้ว
เด้อ โอ้ยยืนอยู่แดดคือกันเบิ่งดีๆแม่นี่แดดคือกันได้นี่ <laughs> อ่า
มันก็จะ
อืม คือสิแล้วมื้อนี้เนาะ หากตีไม่แบบแล้วยังบ่ได้เทจักบอลเลยบ่
เทรถไปแล้วสอบหนึ่ง
เออเทแล้วเลยสอบหนึง อืม
สอบที่สองแล้วเนี่ย
โอ้ สู้ๆสู้ๆให้มันแล้วเลยซะมื้อนี้ งานหนักแน่ก็คือสิมีแต่เทนี่แหละเนาะ อันนี้ก็คือสิแล้วบ่ได้บัดนี้เนาะ
เทตัวนี้แหละเทกันเพื่อน
เออยังเทกันเปื้อนตัวนี้อีก
โดย
เทให้มันต่อแต่นี่ซื่อบ่
นี่ขาตัวนี้
เออแต่ขานี่ อืม ไอ้ดอกอีกบ่เกินมื้อสองมื้อก็แล้วล่ะไปจักอันนี้เนาะ บ่เกินมื้ออื่นก็คือว่าจักแล้วเบิดแล้วไปจักมันไปเก็บสีซื่อ กับสีประตูใหญ่นี่ก็ท่าแม่นบ่
ทักมา อันนี้มา
ก็ง่ายว่าตอนนั้นเป็นเป็นครูทางยูทูบเบอร์นะ
ทักมานี่นะ
พากันใช้สาร
นี่นี่
เบิดตัวหนึ่งนี่
ไปหาเลย
ถ้วยไหมถ้วยมาแล้ว
พอกัน เต็มแล้วมีแต่แม่เหรอ
มีลุงลุงลมครับ ทางฐานลุงกับลม ลุง ลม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 เกี่ยวกับครอบครัวนี่คือว่าคือใช้ชุดต้องการเนี่ย ลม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 ว่าบุญที่ตกที่หา
ไม่คุณ
ลาว
เรา
เรื่องเราช่วยเหลือได้ ประสานเลย ได้เพราะว่าส่วนหลักนะคือส่วนหลักมาสมมติว่ามีสมมติเสียชีวิตไปเพิ่นเศร้า
จอยมาจอย
ประกันภัยกับสังคมเพิ่นเนาะ
จอย
เสียไปยืน
มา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 หิวนี่
เพื่อที่ได้เงินได้ออกออกบ่แม่นว่าสิ
เอาเฮ็ดพอแล้วแดดที่ไง
เออมาแดดให้เด็กของ
เรียกคือใส่เป่าเลย ถ้าต้องไปแล่นกัน
เออ
บ่ทันละ
อืม เทเทเทเร็วๆน้องจ้อย
อ่าทำเพิ่นเว้าอย่างนี้
สู้ได้ เดี๋ยวนี้ไปไปบ่ได้ เพราะว่ามันบ่ได้ ทางเรือมาลงไปที่ตู้บ่ได้ ได้แต่ได้แต่เดี๋ยวนี้ ข้างเดียว อยู่ได้แล้ว
อืม
ครับโลแห้ง
ไป นี่
อันนี้มันอยากเรียกครับ เป็นหนา
อืม
มันชอบหนึ่งได้มันสอนได้ทำนี่ท่อนเดียว
เรา เอ้ยสอบหนึ่งได้เอ็นท่อนท่อนครึ่ง
ดู นี่ฟังมันจะแชร์จะท่อน
เออ
มันหนา
อืม
เอามายื้อซอยกันเด้อ
อืมเนาะ
นี่เจ้าวิ่งอยู่นี่มันยังลุกอยู่นี่ ไม่ใช่นี่ เขาว่า ลุกเองพอ
อืม อ่าก็สิแล้วแล้วบัดนี้เนาะ เบิ่งเนาะ อ่ะโอเคพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็คือสิประมาณนี้เด้อน้องไซก็สิได้ขอตัวจบคลิปไปเพียงเท่านี้พี่น้องเด้อ อ่า
ตอนนี้บ่มีไฟ
และถ้า
ไฟ ไฟ
เบิ่งคลิปต่อไปพี่น้องเนาะว่าสิแล้วหรือบ่มื้อนี้เนาะถ้า
คือพี่น้อง บ่ บ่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 ใส่ใจ
ลุ้นนำกันอีกเทื่อหนึงพี่น้องเอ้ยเนาะ
เว้าอีกเรื่องว่า
โอเคพี่น้องหากเอาผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายเด้อพี่น้องเด้อขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง
ตัวนี้ตัวนี้ ต้องต้อง
เอฟ ซี เบิร์ดทุกคนที่เข้ามารับชม
ตัวนี้กันใส่เพียงกันนะ
คลิปน้องไซแต่ต้นจนจบเนาะ
เอามื้อนั้นคือว่าต่อมาแล้วมื้อนั้น
โดย
แต่ว่าปลดปลดไว้
สุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี
ต่อมาแล้วโพสต์อีก